ไม่ต้องยันเข้าไปนะครับถอยถอยถอยออก
รอนะ
ถอยถอยหลังนิดนึงครับ
ไปหลังนะ
ถอยถอยหลังนิดนึงนะครับ ขอสตาร์ทข้างบนหน่อยครับ
เฮ้ยจ้ะ
เอ๊ะนะคุณคุณ
น่ารัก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 
จินปากจิน
แอมเบอร์
นี่แม่ เอ พี พี นะแม่เปรี้ยวนะแม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวนะ เอ พี พี แม่เปรี้ยวนะทุกคน
พาว
พี่แพรวพี่แพรว
พาวพาว
เราเราอยู่เบื้องหลังนะเราไปมากไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ เราถ่ายให้ดูนะคะ
น้องทำตัวไม่ถูกมันหรอกตื่นเต้นนะน้องตื่นเต้นเรายังตื่นเต้นแทนเลย
น้องมือสั่นค่ะ เรานี่แหละ
เราเรามือสั่นแทนใช่ไหม
ขอโทษทีค่ะ น้องไม่ได้สั่นค่ะคนถือสั่นค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น พยายามยืดยืดเลยฮะ
นี่กินค่ะ
เดี๋ยวจริงๆแล้วเราได้มันก็ได้ครับแต่เราได้ไปหาทุกคนนะ
ไปอย่าอย่าดันนะคะอย่าดันนะคะ
พี่ๆกลับเข้าแถวนะครับเปิดทาง
ให้น้องเดินนะคะ ให้น้องเดินนะคะ ให้น้องเดินนะคะอย่าลุกน้องนะ
ไซตามะค่ะ
อ่าไซตามะซูมไซตามะอ่ะ โหใสเชียหัวใสเชีย นี่ เอ พี พี เอ พี พี นะ เราอยู่รอบนอกกันแหละ ได้พี่ รอนะโอ้จิน รอนะรอนะ
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไปค่อยๆไปตามนะครับ ใจเย็น
ครับขอไปก่อนด้านนี้หน่อยครับไปก่อนด้านนี้เลยครับ เอานำไปเลยครับเพราะเดี๋ยวด้านนี้แบ็คกดจากด้านอยู่นะมองไม่เห็นครับ
ตรงนี้นะฮะขอให้ถอยทางนี้ พยายามหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมให้นะจ๊ะ
ระวังชนข้างหลัง
ระวังข้างหลังนะคะ
อ่า อ่ารบกวนนั่งด้วยนะฮะ
โอ้โหโอ้โหตอนแรกดูว่าคนน้อยสักพัก เยอะนะแล้วคนเยอะเลย พี่ต้อมถอยถอยถอยมาถอยถอยชนผมมาเลย ค่อยๆค่อยๆกันดูไป
คนหล่อนะฮะจินหล่อมาก จินหล่อ ใช่ครับไซตามะเสื้อขาวครับ
ลุมเลยได้
แฮมเบอร์เกอร์ ตอนนี้ แฟนคลับ
ร้อนนะร้อนนะ ให้น้องน้องจะได้เซ็นลายเซ็นเลย มีหลายคนจัดเลย นึงนะครับพยายามหามุมให้นะ มายิ่งลุกยิ่งร้อนนะนี่เราเปิดตอนนี้เปิดช่องเปิดช่องไว้ประมาณนี้นะเป็นช่องทางเดินนะช่องทางเดินแล้วก็ พี่แฟนคลับนะฮะ นี่น้องหันหลังอยู่นะ
เดี๋ยวเราตัดล็อกตรงนี้นะถ่ายรูปก่อน
กินเซนนะกินเซน ไซตามะไปไหนแล้วเอาดูไซตามะอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขยายวงได้เลยครับ
มาใช้พื้นที่ครับคุณพี่ครับถอยนั่งเลยครับ เดินตามนะครับพี่
เอาอันนี้ให้เขาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ให้เขาเขาจะถ่ายรูป
ไปตรงนี้
ใช่ครับพี่ร้อนนะร้อนนะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูป
พี่ค่อยๆถอยมา
ใช่ใช่
จริงถ่ายถ่ายอย่างนี้ถ่ายยาก
เออคนมันไปห้อมล้อมเลย
นั่งลงครับนั่งลงครับ
คน
ถ่ายภาพนะครับน้องนั่งลงเลยครับ แล้วนั่งลงนะครับ
ต้องเป็นแถว
ได้น้องร้อนครับแล้วก็น้องก็ค่อยๆเซ็นนะ
ให้อากาศน้อง
ทีมไปด้านหลังนะรบกวนถอยให้หน่อยนะครับ ให้เดี๋ยวตรงนี้
เออเคลื่อนเลย ต้องเคลื่อนเลย
เออจริงๆมันต้องเหลี่ยมนั่นเนี่ยนะ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะผมผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ขอโทษนะจ๊ะพี่ หมีไอ้ไอ้กาทิล่าใครหล่นจ๊ะ มา เหลี่ยมนี้ดีกว่า เออเหลี่ยมนี้ดีกว่า มาผมหาเหลี่ยมให้แล้ว อยู่ไหนวะหาก่อนหาแป๊บนึง น้องเดินผมเดี๋ยวว่าแต่น้องเดินเลยผมก็ถ่ายถ่ายให้ไม่ได้เลยนะพี่ พยายามจะถ่ายหามุมถ่ายให้นะโอเค นี่พอเห็นมุมแล้วพอเห็นมุมแล้ว พี่ต๊อบมายืนนี่มา เออ หำเล็กหำเล็กเหรอ หำเล็ก สาวใช่มีแต่สาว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 ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สาวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขออนุญาตโฟกัสที่จินนะขออนุญาตโฟกัสที่จินนะตรงนั้นไซตามะอยู่ข้างหลังนะนี่เลย ไซตามะอยู่ข้างหลังนะก็ ขออนุญาตโฟกัสที่จินเลยนะ <laughs> ร้อนนะร้อนนะร้อน อ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูภาพรวมนะให้ดูภาพรวมนะประมาณนี้นะแล้วก็มีไซตามะแล้วก็เพื่อนนะก็จะอยู่ด้านหลังนะแต่เราขออนุญาตโฟกัสไปที่จินเลยนะฮะ ดีกว่าตรงนี้ ตรงตรงนั้นถ่ายยากยืนถ่ายไม่ได้เลย ผมนี่ตัวหามุมเลยครับพี่ <laughs> ผมนี่ตัวหามุมเลย
จิ
เออ
น
เหมือนในกล้องเหมือนในในเป๊ะเลยเป๊ะเลย
น่ารักมากน้องน่ารักจิน
ใช่
จิ
แจกก็มีของมาแจกด้วยอ๋อน่ารักน่ารัก
น มีแจกของมาแจกด้วยเนี่ยน้องน่ารัก
ไม่มีรูปมาแจกด้วยอ่ะ
แฟนคลับก็น่ารักน้องก็น่ารัก
เออได้มีรูปมาแจกด้วยออกมาเป็นกระเป๋าเลย รถแห่วันนี้ยังไม่มาผมรถแห่ยังไม่มีวันนี้
รถแห่เข้าไม่ได้
รถแห่ก็ไม่ได้อะ
ถ้าเข้าได้
ช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ผมว่า เจอรถแห่แน่นอนสงกรานต์เจอรถแห่แน่นอนนะ เออจินมีรูปมาแจกผมอยากได้รูปจริงๆแต่เดี๋ยวเราต้องถ่ายถ่ายให้พี่ดูนะไม่เป็นไร จริงๆอยากได้รูป <laughs> จริงๆอยากได้ <laughs> ไม่อะเราทำหน้าที่ตากล้องนะเราทำหน้าที่ตากล้องไม่เป็นไรเราจริงๆเราก็อยากได้นะ แต่เราไม่อยากเข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวมุมจะไม่ดีนะขอเราอยู่มุมนี้ถ่ายให้พี่ๆดูแล้วกันนะ <laughs> ขอถ่ายให้พี่ๆดูแล้วกันนะ จริงอยากได้นะ น้องสอดน้องโอไปไหนละก้มก้มเซ็นนะนี่นี่ก้มเซ็น อ่าแต่มุมนี้แสงดีนะมุมนี้แสงดี อ่าผมยังไงผมหามุมถ่ายให้พี่ๆได้แน่นอนนะฮะ รอบเชื่อใจนะเชื่อใจมาตูมได้เลย สาธุเก้าเก้าสัตว์เนี่ยอยู่นี่นะครับสาธุเก้าเก้าอยู่นี่ฮะหัวใส่ปิ้งเลย <laughs> น่าจะเพิ่มเนี่ยเอาเดี๋ยวซูมออกกันนิดนึงอ่ะเนี่ยอ่าเนี่ย อ่านี่อ๋อไซตามะก็มีของมาแจกเออเออน่ารักค่ะนัดเขานัดกันมาดีอ่ะ เออเขานัดกันมาดี หลวงพี่ขอสักใบดิ <laughs> พร้อมปลุกเสกด้วยได้ไหม เราอยากให้หลวงพี่ปลุกเสกสักใบ เออไซตามะน่ารักน่ารักมีของมาแจกด้วยเขานัดเขาดีเขานัดกันดีนะนัดกันดีนัดกันดีมีของมาแจกกันคนละถุงนะถึงเป็นเป็นของเล็กๆน้อยๆยังไงมันคือน้ำใจนะน้ำใจที่แสดงกลับนะทุกคนสุดยอดสุดยอด ตอนนี้น้องมากันสามคนนะสามคนนะเอ่อพี่พราวเหรอพี่พราวเหมือนน่าจะไปเปลี่ยนชุดอ๋อยังอยู่พี่พราวอยู่ พราวอยู่เดี๋ยวส่องให้ดูนะพี่พราวยังใส่ชุดเอ่อก็อดซิลล่าสีเหลืองอยู่นะก็อดซิลล่าสีเหลืองอยู่ เอาพัดลมนี่มีมีฮะมีพัดลมสีดำคอย นี่อยู่ ชาลีมารับไม่ไม่มาค่ะชาลีไม่ได้มานะ พวกเรามารับแทนนะเป็นตัวแทน มารับให้นะอ่าน้องถ่ายรูปนะอ่างานเข้าแล้วคันนี้ถ่ายรูปหลังเราด้วย เดี๋ยวไปแป๊บนึงออกไม่ได้ <laughs> โทษนะจ๊ะ อันนี้เป็นรูปรวมนะรูปรวม ขออนุญาตนะฮะขอโทษนะคะ นี่เป็นรูปรวม อ่ะรูปรวมกันนะเดี๋ยวซูมให้นะ อ่าภาพรวมมาพี่ต้อมใส่ไหม
One two three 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 yeah one two three yeah one two three yeah
เย้ ของแท้ของแท้ เออของแท้ มาแล้วมาแล้วเออมาแล้วมันต้องอย่างนี้เว้ยจิน จินตัวจริงมันต้องอย่างนี้ รอฮะรอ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  อ่ะหลบหลบตลอดอ่ะหลบทุกคนหลบทุกคนหลบ โทษนะจ๊ะ
มาเร็ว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 
ขอโทษนะจ๊ะ ปึ๊บ นะ เอามาเรามามุมเดิม เรามา